รู้กันไหมครับ เว็บเบราว์เซอร์ตัวไหนที่มีคนนิยมใช้มากที่สุดในโลกนะผมเรียกได้ว่าทิ้งอันดับ 2 ไปแบบไม่เห็นฝุ่นนะครับผมก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะครับ ก็มีการรวบรวมข้อมูลนะครับมาจากเว็บ Stat Counter นะครับผมเขาได้ทำการเก็บข้อมูลนะครับผมตั้งแต่เดือนมีนาคม 2022 นะครับผมมาจนถึงมีนาคม 2023 นี้นะครับผมสำรวจรวบรวมข้อมูลนะครับผมว่าแต่ละแพลตฟอร์มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตนะครับผมเมื่อรวมกันหมดเนี่ยเบราว์เซอร์ไหนนะครับผมที่มีผู้ใช้งานสูงที่สุดในโลกนะครับผมและผลก็ออกมาดังนี้นะครับ อันดับหนึ่งได้แก่ Google Chrome นะครับผมมีส่วนแบ่งการตลาดไปทั้งสิ้น 63.51% อันดับ 2 ได้แก่ Safari นะครับผมมีส่วนแบ่งไปทั้งสิ้น 20.43% อันดับที่ 3 Microsoft Edge มีส่วนแบ่ง 4.96% อันดับ 4 Firefox มีส่วนแบ่ง 2.77% อันดับ 5 Samsung Internet มีส่วนแบ่ง 2.59% และอันดับ 6 นะครับ Opera มีส่วนแบ่ง 2.39% ซึ่งต้องบอกว่า Google Chrome นะครับผมถือว่าเป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่มีความนิยมสูงที่สุดนะครับผมเรียกได้ว่ากว่า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเลือกใช้ Google Chrome หมดทั้งสิ้นเลยนะครับ ข้อมูลที่ผมแจ้งไปสักครู่นะผมเป็นข้อมูลรวมทุกประเทศในโลกนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเจาะเฉพาะข้อมูลในประเทศไทยนะผมว่าตัวเบราว์เซอร์เว็บเบราว์เซอร์ตัวไหนในประเทศไทยนะที่มีคนใช้งานมากที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งก็คือ Google Chrome เหมือนเดิมนั่นเองครับผมมีส่วนแบ่งการตลาดไปทั้งสิ้น 68.67% อันดับที่ 2 Safari นะครับผมมีส่วนแบ่งทั้งสิ้น 23.34% อันดับที่ 3 Samsung Internet มีส่วนแบ่งอยู่ที่ 2.78% นะครับผมเรียกได้ว่าขึ้นมาเป็นอันดับ 3 แทน Microsoft Edge นะครับผมซึ่งในตลาดโลกเนี่ยอันดับ 3 เขาเป็น Microsoft Edge อันดับ 4 แน่นอนนะครับผมตกเป็นของ Microsoft Edge นะครับผมมีส่วนแบ่งทั้งสิ้น 2.37% อันดับ 5 Firefox มีส่วนแบ่ง 1.43% และอันดับ 6 นะครับผม Opera มีส่วนแบ่งทั้งสิ้น 0.63% จากข้อมูลนะครับผมก็ถือว่าเป็นเอกฉันท์นะครับผมเว็บเบราว์เซอร์ยอดนิยมนะครับผมมีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลกนั่นก็คือ Google Chrome นั่นเองนะผมและคาดว่าจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดไปเรื่อยๆนะผมนอกจากว่าจะมีเบราว์เซอร์ตัวใหม่นะผมที่ออกมาแล้วมีความดึงดูดหรือว่ามีความน่าสนใจมากกว่า Chrome นะผมเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าปีต่อๆไปสถิติหรือว่าผลการจัดอันดับจะเป็นยังไง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับข่าวนี้บ้าง สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ